โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม gigabash ใน part ที่ 3 นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าในช่วงในคลิปที่ 2 ต้องขออภัยด้วยเรื่องเสียงนะครับที่เบาไปพอดีว่าตอนช่วงที่ผมตัดเนี่ยผม test เสียงนะคือผมอะได้ยินแต่ว่าพอตัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับมันในคลิปว่าค่อนข้างเสียงเบา แต่ว่าเสียงพากย์ยังโอเคเพราะว่าเสียงพากย์เนี่ยผมเป็นการพากย์แยกนะครับก็ขออภัยไปด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานนะครับก็รอบนี้ผมก็พยายามปรับเสียงให้มันได้ยินแล้วกันครับเอาจริงเรื่องนี้ผมรับประกันไม่ค่อยได้แหละคือเรื่องความชัดของเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่าคือผมเป็นคนเล่นแบบพูดเบาอะครับทุกคนมันก็เลยจะแบบ บางครั้งเสียงก็จะหายไปเลย แต่บางครั้งแบบเวลาเสียงติดก็ดังจนไม่ได้ยินไปเลยอะไรประมาณนี้ถ้าแบบดูจากแบบพวกเกมบางเกมที่ผมเล่นนะครับยังไงก็ตามเราไปลุยกันกับเกม gigabash ใน part ที่ 3 กับน้องเยติกันดีกว่านะครับผมโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันครับ let's go ณที่แห่งหนึ่งในไซบีเรีย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ได้มีฝูงยักษ์ขนฟูที่เรียกกันว่าเยติ พวกมันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว ออกเดินทางท่องเที่ยวไปทุกหนแห่ง และตอนนี้เยติฝูงนี้ก็ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเทือกเขาแห่งไซบีเรีย ส่วนเจ้าเนี่ยเรา มันมีชื่อว่าวอลลี่ ตราบใดที่เขาอยู่ที่นี่วอลลี่ก็สามารถกิน นอน และเล่นได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย แต่เดี๋ยวนะ นั่นนายจะไปไหนอะ โอ้ คราวนี้ไปเดินเตลิดที่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้ว ถึงว่าเจ้านี่กำลังหาเรื่องใส่ตัวซะแล้วสิ เอาจริงมันก็ไม่ตรงตามสคริปต์เท่าไหร่ แต่ว่าแบบนี้ก็น่าสนใจดี เรามาดูการผจญภัยของวอลลี่กันเถอะ เดี๋ยวนะปักปอบนี่ชื่อวูลลี่ใช่ไหม หมา ยำหม่อมหนึ่งที เฮ้ยยำหม่อม ลงสองยำหนึ่งที เสยถึงหัวหนึ่งครั้ง ยำหม่อมอีกที ยังไง ยำหม่อมไป เอ้ยยำหม่อม อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ หมุนติ้วตริ้วเนี่ยเรียบร้อยครับกระเด็นกระดอน แล้วผมย่ำหม่อม แล้วผมโดดลอย เสยคาง โอ้แย่แล้ว เริ่มไปครึ่งหลอดแล้วเอ้ย เอ้ยเสยครับ เสยเสย โอ้ยแย่ละ เอ้ย ย่ำกระหม่อม วิ่งหลบครับ วิ่งหลบสิ่งกีดขวาง ย่ำหม่อม ไม่โดนอุ้ยโหแม่งเก่งว่ะ มา โดดเสยเรียบร้อย หมุนชาร์จย่ำหม่อม เสยไม่โดนครับ หลบก่อนหลบดิจิตอลย่าหม่อม นี่เรียบร้อยโดนอีทครับ เฮ้ย โดดเสย ย่าหม่อม เฮ้ยเสยอีกที แย่แล้วหมุนหลบ โดดทับครับแคนนอนบอล เฮ้ยย่าหม่อม อีโดดย่ำหม่อมอีกทีหนึ่ง ย่ำหม่อม1 2รอ ย่ำหม่อมอีกทีหนึ่งโอเคโหตรงนี้โดดได้ ไม่โดนครับจะตายแล้วแม่จ๋า เรียบร้อยอีทเข้าไป ดูดอุ้ยแย่แล้ว ย่ำหม่อมเตยไม่โดนครับแย่แย่แย่มันจะตาย ย่ำหม่อม เดินเราเหลือติ่งแมวแล้ว หมุนติ้ว ตอนนี้หมดเวลาสนุกแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่วอลลี่นั้นจะกลับบ้านอันแสนสงบสุขของเขา ครอบครัวของเขาน่าจะมารับเขากลับได้ในอีกไม่นาน สิ่งที่เขาต้องทำก็แค่นั่งรออยู่ตรงนี้ แต่แล้ววอลลี่ก็กลับตัดสินใจออกเดินทางด้วยตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่าเขากำลังเดินทางห่างจากบ้านอันแสนรักไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มันคือสโกรักฝันร้ายแห่งเกาะทาราบัก วอลลี่ นายต้องระวังกลยุทธ์เจ้าเล่ห์ของมันไว้ให้ดีนะ เมมก่อน ทุกคนรู้ไว้นะว่าถ้าสมมติว่าผมเริ่มเงียบหมายความว่าผมตายหลายรอบให้ทุกคนรู้ไว้ว่า หัวร้อนมากมายนะจ๊ะ โอ้โห ถามจริง ผมว่าถ้าผมดูดมาผมจะได้ ยำหม่อม1 2อีกทีหนึ่ง ย่ำ โดดหนีไปนู่นแล้ว <laughs> มันวิ่งตามทุกคนเอ้ย ได้สวย เสยคาง อีกทีหนึ่ง หนึ่งโอ้โห เสยคางอีกทีหนึ่ง หมุนติ้ว จับ โห นั่นเคาน์เตอร์สวนทันทีอ่ะ นี่ไงอีกหนึ่งที จับ เฮ้ย จับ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 โอ้ไม่ได้ โอ้โห เคาน์เตอร์ ย่าหม่อมโอ้โหเสยเสยไง เสยไง ย่าหม่อม นี่ไง เด้งหน้าเด้งหลัง ตัวเช่นนี้แม่งน่ารำคาญมาก โอ้โหกูจะตายแล้ว เหมือนติ้ว ย่ำหม่อมโอเคครับโอเคเลยกูปีนอีกละ ตายสักทีเถอะวะโอ้ย ตายยากแท้ ย่ำหม่อม1 2เรียบร้อยครับ มีลุ้นนี่ไง1 2 3ย่ำหม่อม โอ้โห ตุ้มไม่มี จับ จับ ยำหม่อม1 2เขียนนี้ปลาได้ครับ ไม่โดนอยู่ดีอะ ยำหม่อม แต่ผมไม่มีจังหวะให้ปลาเลย นี่ไงเด้งสวน ยำหม่อมเตะคาง ยำหม่อมอีกทีหนึ่ง ปลา นี่ไง อีกหนึ่งทีดิ โอ้โหคืนให้มันครับ โอ้โห กูจะตาย ยำหม่อม เฮโยดูเหมือนว่าวอลลี่นั้นจะเอาชนะสโกรักได้แล้ว ตอนนี้เจ้าหนูวูลลี่ก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าดูนั่นสิเราชาวพื้นเมืองออกมาฉลองชัยชนะของเขากันใหญ่ ขณะที่วอลลี่เองก็ดูท่าจะดีใจและมีความสุขไปกับการเฉลิมฉลองนั้นด้วยดูเหมือนทั้งสองสายพันธุ์จะสื่อสารกันรู้เรื่อง บางทีพวกเขาอาจจะรู้เส้นทางกลับบ้านของเขาก็ได้ และแล้ววอลลี่ก็ได้ออกเดินทางไปสู่การผจญภัยครั้งต่อไป ในขณะเดียวกันที่เกาะอันห่างไกลออกไป การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างกองทัพทหารและเจ้ากรกอง กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นในตอนที่สถานการณ์เหมือนจะดูเลวร้ายถึงขีดสุด ความวุ่นวายครั้งใหม่ก็ได้มาเยือน วิ่งมาใส่เดี่ยวตรงนี้เลยเหรอ ย่ำหม่อม ได้อีกทีครับ ย่ำหม่อมหมุนติ้วลูกข่างย่ำกระหม่อมไปแล้วแล้วโยนเรือใส่แล้วโดดทุบโอ้โห เนี่ยครับ ปักกระกองเนี่ย ได้ครับได้หรือเปล่านี่ย่ำกระหม่อม แล้วหมุนเป็นลูกข่าง โอ้โห โอ้โหอีย่ำกระหม่อม โคตรแรงครับทุกคนผมจะตายแล้วผมเพิ่งเห็นเลือดตัวเอง โอ้โหแม่งโดดเสยข้าง ย่ำกระหม่อม จับหนึ่งสองย่ำหม่อม เฮ้ยเสย ยัง เด้งเด้งหน้าเด้งหลัง นี่ปาได้ปะไม่ได้ ย่ำแบบ ว่าโยนเรือโยนเรือ ทีเดียว just one hit just one hit เท่านั้น โอ้โหย่ำกระหม่อมอย่านะอย่านะ โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะโกรธขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะ ไม่ก็มันหัวร้อนกว่าเดิมครับทุกคน มันหัวร้อนกว่าเดิม ย่ำหม่อม ยกตึก ปาเข้าของนี่ไง ปาหินใส่ ย่ำหม่อมหนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยย่ำหม่อม อีกทีนะครับไปย่ำหม่อมอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองโอ้มันอันติครับทุกคน โอ้ my gosh ปกติก็โกงอยู่แล้วแม่งอันติด้วยถามจริง เฮ้ย ย่ำกระหม่อม มาดิมาดิมาดิ อุ้ยโอ้โห แย่ ชน ย่ำกระหม่อมไม่โดนครับ ย่ำกระหม่อม ได้อีกทีหนึ่งสอง อุ้ยแย่แล้ว โอ้ยหลบไม่ทัน โอ้โห ย่ำกระหม่อมไป อุ้ยโดดหลบ อุ้ยย่ำกระหม่อม โดดหลบโดดหลบอีกที ย่ำกระหม่อม ปาเรือได้ป่ะ หนึ่งสองสามชน ตอนนี้เจ้ากระกองก็ได้ถูกโค่นลงแล้วบางทีทุกอย่างกำลังจะปลอดภัย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนว่าเจ้าวอลลี่จะไปเข้าตาพวกทหารซะแล้วสิ ระวังตัวไปนะวอลลี่ เดี๋ยวเยอะไปไหม <laughs> โห โห งานหยาบ ยำหม่อม ยำหม่อมอีกที ยำหม่อมอีกทีหนีไปไหนล่ะ เองจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ชนยำหม่อม หนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน ปั๊มครับปั๊มปั๊มปั๊มรถปั๊มกัน ยำหม่อม เฮ้ยโอ้โหยำกระหม่อม อุ้ยหลบได้ เฮ้ย ยำกระหม่อมอีกทีหนึ่ง โอ้ my gosh ยังไงดี แม่งหนี โห ไปไหนล่ะหนุ่มหนุ่มจะหนีไปไหนตามเอาพุงชน ยำกระหม่อม ผมว่าต้องหาของโยนใส่วะ ผมจะตายแล้ว โอ้โห ผมว่าเราอาจจะตายโหงได้ อีกทีหนึ่ง สวย ตอนนี้ทั้งเจ้ากรกองและกองทัพทหารก็ได้ถูกกำจัดลงแล้ว ถึงเวลาที่เหล่าชาวพื้นเมืองจะเฉลิมฉลองสันติภาพครั้งใหม่นี้ โอ้ไม่ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่ามีบางอย่างน่าสงสัยเกิดขึ้นที่นี่ สิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ โดยปกติแล้วมันจะพบในป่าของเกาะทาราบัก ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเห็นมันมาไกลจากบ้านของมันขนาดนี้ อ่ะนั่นมันโรฮาน่านี่นะ บางทีเธออาจจะมาที่นี่เพื่อช่วยให้นายหนีก็ได้นะ โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่าเอาอีกแล้วอ่ะ ผมว่าชี้หายแล้วครับทุกคน ผมว่าซวยแล้ว <laughs> โอ้ my god ตอนแรกจะพาหนี แต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยถึงปานกลาง ย่ำกระหม่อม 1 2 ทน โอ้โห แย่ โอ้โห ไม่โดนนะ ย่ำหม่อม อีกทีหนึ่ง ได้หรือเปล่า เออแล้วผมโดดใส่ทำไมวะเนี่ย แย่แล้ว ย่ำกระหม่อม โดดครับ ย่ำกระหม่อม อีกทีหนึ่ง 1 2 หนี แม่งเลี้ยวได้ด้วย โอ้ย แย่แล้ว เสียดาย ถ้าเอ็งไม่ลบทับนะ เอ็งรอดละ 2โดดทับ 1 2 นี่ย่ำกระหม่อม ผมว่าโดดทับ ไม่โดนวะ เอ้ย โอ้ my gosh เฮ้ย โดดทับ อีกทีหนึ่ง เฮ้ย ย่ำกระหม่อม ชาร์จ 1 2อีกทีหนึ่ง ย่ำกระหม่อม ดูเหมือนว่าศึกที่เราได้รับชมเมื่อกี้นั้นช่างดุเดือดเสียจริง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าวอลลี่ของเรานั้นยังคงยืนหยัดได้อยู่ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจ นั่นมันสปีชีส์ทะเลทรายงั้นเหรอ ว่าพวกเขาจะมาที่นี่เพื่อช่วยวอลลี่หรือเปล่า อ่ะ นั่นมันเหมือนเส้นทางหลบหนีเลย โอ้ แล้ววอลลี่ นายจะเอายังไงดีล่ะ พาหนีไงดีวะเนี่ย ไปนู่น เอาเข้าไปก่อนครับ เอาเข้าไปก่อนสักตัว เข้าไป แย่แล้ว แม่งล้อมยับเลย ไปนู่น โอ้ยแย่ละ เฮ้ย เข้าไป โอ้ย จะตายแล้ว ตัวนึงครับ แย่แล้ว เข้าไปเพื่อน เข้าไป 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 อย่าไปยืนตรงนี้ เข้าไป เฮ้ย สวย ด้วยความช่วยเหลือของวอลลี่ ทุกคนนั้นสามารถหลบหนีและกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่ถึงอย่างนั้น ภายในของเจ้าวอลลี่กลับรู้สึกว่างเปล่าอยู่ข้างใน ผู้อาวุโสเห็นแววตาที่เศร้าสร้อยของเขา บางทีเขาอาจจะเข้าใจว่าปัญหามันคืออะไร ใช่แล้ว ดูว่าเจ้าวอลลี่จะอยู่ห่างจากครอบครัวนานเกินไป ก็เป็นการผจญภัยที่สนุกมากจนถึงตอนนี้ แต่มันก็คงจะถึงเวลาแล้วที่ฮีโร่ของเรานั้นจะได้กลับสู่ที่ที่เขานั้นคู่ควรที่จะอยู่ และแล้วเขาก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง สู่การผจญภัยครั้งใหม่ ข้ามผ่านระยะทางอันกว้างใหญ่ โดยไม่ปล่อยให้สิ่งรอบตัวมาดึงดูดความสนใจอีกต่อไป ไม่นาน เขาก็มาถึงสถานที่ที่คุ้นหน้าคุ้นตา นี่คงจะเป็นสถานที่ที่เขาเรียกกันว่าบ้าน แต่แล้วภัยเงียบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นภายในบ้านของเขาเอง เดี๋ยวนะ ทุกคนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าครั้งนี้นายต้องสู้เพียงลำพังแล้วล่ะ ถึงเวลายืนหยัดและต่อสู้เพื่อบ้านของนายแล้ว เอาละครับ สู้เพื่อบ้าน ยำกับหม่อมหนึ่งที เฮ้ยสองที ยำหม่อม ลอยครับ หมุนติ้วลูกข่าง เบเบดไปนู่น ดูดปะ ไปนู่นอีกที ชนอีกทีหนึ่ง โหแม่งจับต่อยหน้า หนีย่ำหม่อม ย่ำหม่อมอีกที เฮ้ยเอ้ย เอาเดี๋ยววะ แย่แล้ว แย่แล้ว หนีไปไหนไม่ได้ ผมว่าชาร์จสอง หนีไปไหนดีวะ โอ้ไม่ได้เดิน ย่ำกำหม่อม แย่แล้วจะตาย จะตายเฮ้ยโอ้โหไม่ทัน ไม่ได้เดินอะฮัลโหลใจเย็นนะหนุ่ม ย่ำกำหม่อมอีกทีหนึ่งเฮ้ยย่ำกำหม่อม ได้ครับ เฮ้ยย่ำอีกทีสวย ดูก่อนไปนู่น หนึ่งสอง ไปย่ำหม่อม แย่แล้วแย่แล้ว ผมแตก อีกทีเดียว just one more hit ตอนนี้มันยังไม่จบ สู้ต่อไปนะวอลลี่ สู้ไงวะเนี่ย ยำหนึ่งยำสอง ยำอีกทีแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดวะจะตายแล้วฮัลโหล อันนี้คือตัวใหญ่เมื่อกี้อยู่กันตั้งเยอะทำไมมันหายหมดแล้วเนี่ย โอ้ my god ยำหม่อมอีกทีหนึ่ง ยำหม่อม ยำไป การต่อสู้เพียงลำพังนั้นมันช่างหนักสำหรับเขาจริงๆแต่เดี๋ยวดูนั่นสิด้วยแรงบันดาลใจจากความกล้าหาญของเขา แม้แต่เพื่อนๆที่เขาพบปะระหว่างการผจญภัยก็ยังกลับมายืนอยู่ข้างเขา นายทำได้ตอนนี้เหลือเพียงนำทุกคนไปสู่ชัยชนะ โอ้ my god พลังมิตรภาพ พลังมิตรภาพ my god ลูกบอลหลากสีปะ โหปั๊บโอ้โหหนึ่งสองได้หรือเปล่าผมจะไหวไหมไหวหรือเปล่าไม่รู้ ดูด ไม่ทันครับแย่ เฮ้ยย่ำกระหม่อมย่ำหม่อม คุ้งเหลา ทน ทน ย่ำหม่อมอีกทีนึง จะได้แล้วอติจะมาแล้วโอ้ my god ย่ำหม่อมอีกทีนึงเสยคาง เอาดิวะ พลังมิตรภาพ ตายไหมตายไหม ไม่ตายอ่ะไม่โดนด้วย ย่ำหม่อมไป แย่ไม่ได้เดิน เฮ้ยย่ำกระหม่อมอีกทีนึง ย่ำไปย่ำไป ย่ำอีกทีนึงแล้วเสยคางไม่โดนแต่ผมยังได้อยู่ผมยังได้อยู่เรียบร้อยอันติ พลังมิตรภาพปิดงานนะผม ด้วยพลังที่รวมเป็นหนึ่งเดียวพวกเขาก็สามารถผลักดันปีศาจอันน่าสะพรึงนั้น กลับลงสู่ห้วงลึกที่มันมาได้สำเร็จ ในที่สุดวอลลี่ก็ได้กลับมายังที่ที่เขาควรจะอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนตัวสีสันสดใสของเขานั้นก็ตัดสินใจที่จะอยู่ในหิมะนุ่มฟูแห่งนี้ด้วย หวังว่าคราวนี้เขาควรจะได้รับบทเรียนแล้วนะไม่มีที่ไหนที่อบอุ่นไปมากกว่าบ้านแสนรักอีกแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการผจญภัยของน้องวอลลี่ของเรานะครับก็เรียกได้ว่าผจญภัยรอบโลกกันเลยทีเดียวเห็นตั้งแต่กี Kamphaeng กำลังตีกับพญานาคอยู่นะครับคือตั้งแต่ตอนเดินทางไปเนี่ยยังตีกันอยู่ใช่ไหมจนมาอีกทีนึงยังตีกันอยู่ยังตีไม่เสร็จเลยนะครับแล้วก็ใน episode นี้ใช่ไหมตัวที่ผมเกลียดที่สุดอะผมเกลียดหอยทากมากแม่งเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วผมตายแบบเยอะมากๆอะผมพูดตามตรงเลยคือแม่งตายบ่อยจนผมหัวร้อนอะผมแบบนั่ง คือทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ถ้าสมมติว่าผมนั่งเงียบอะทุกคนสามารถเดาได้เลยว่าผมอะตายมาไม่ต่ำกว่า10แน่นอนอะ <laughs> มันเริ่มเมมมันเริ่มเมม โอเค ก็เป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่กับ episode หน้า episode สุดท้าย เรื่องราวของตัวอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ได้เล่น เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย